Vega and Tarek ผมกับเขาบนดาวชื่อรัก บทที่แปด สงสารกันหน่อยได้ไหม นาวินนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะต้องคอยดูแลคนหมดสติ ที่มีไข้ต่ำๆ และมีแผลที่ท้อง เพราะโดนแทงด้วยปลายเหล็กแหลมของร่ม มันไม่ลึกถึงขนาดทำให้เลือดทะลักก็จริง แต่มันลึกพอที่จะทำให้ผิวขาวเนียนห่อเลือดเป็นวงกว้าง เขาคงเจ็บ แต่ไม่ปริปาก จนข่มเอาไว้ไม่ไหวถึงกับหมดสติไป แถมยังมีอาการเพ้อเพราะไข้ขึ้น น่าจะเพราะแผลอักเสบนั่นล่ะ ร่างบอบบางทรุดนั่งพิงเก้าอี้อีกตัว หลังจากใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวคลายความร้อนด้วยพิษไข้ให้ เขานั่งนิ่ง มองดวงหน้ามองดวงหน้าคนหลับเนิ่นนาน ก่อนจะเอื้อมมือไปเกลี่ยแพรขนตาหนาอย่างลืมตัว นายกลับมาทำไม ความรักของฉันน่ะกำลังจะดีอยู่แล้วนะ นาวินพึมพำจ้องดวงหน้าคนหลับเงียบๆ กลับมาทำให้หวั่นไหวเพื่ออะไรกัน เอาพวกเขาไปทิ้งไว้ที่ไหนนะเมียกับลูกของนาย นาวินซบหน้ากับเข่าจนตัวงอ แล้วปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาเงียบๆ นานเท่าไหร่ไม่รู้ กว่าจะสะดุ้งเมื่อรู้สึกถึงมือร้อนเผาเอื้อมมาไล้แก้มจนต้องผละออกห่าง นายฟื้นแล้วเหรอ ยังเป็นห่วงฉันใช่ไหม ชายหนุ่มส่งเสียงเศร้าสร้อย แต่คาดคั้นคำตอบในที เรายังรักกันอยู่ใช่ไหมวิน ไม่ ไม่ได้รัก นาวินตอบเสียงสั่นหลบตาวูบ มันนานเกินกว่าจะมีความรักหลงเหลืออยู่แล้วล่ะที ยอมรับความจริงเหอะว่าระหว่างเราเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว เป็นไปได้สิ มันต้องเป็นไปได้ถ้าวินกลับมา ทียังคงลูบไล้แก้มนวลแผ่วเบา ดวงตาคมเข้มมีแววเว้าวอนน้ำตาคลอ นาวินนิ่งงัน รับรู้สัมผัสเศร้าสร้อยที่ส่งผ่านมา แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะความรักของพวกเขาไม่ควรทำร้ายคนดีๆอย่างพี่พึก ฉันรักพี่พึก ไม่จริง จริงสิ นาวินตอบเสียงเรียบ พยายามบังคับไม่ให้สั่น จริงที่สุดในชีวิตคือตอนนี้ฉันรักพี่พึกแล้ว ในที่สุดนาวินก็ตัดสินใจโพล่งออกไป มันเป็นคำที่ทีควรจะได้ยิน และต้องตอกย้ำให้ตัวเองและผู้ชายคนนี้ได้รับรู้ เช่นเดียวกับที่เขาเคยต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมาบ้าง อย่าหลอกตัวเองอีกเลยวิน ฉันรู้ว่านายไม่ได้รักพี่พึกหรอก เขาแค่ตามตื้อนาย ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นน่ะ ในเมื่อเรื่องของเรามันผ่านมาตั้งหลายปี นายลืมแล้วเหรอ ฉันบอกแล้วไงว่าเรียนจบแล้วจะกลับมา แต่นายมีลูกกับผู้หญิงคนนั้น นาวินแย้งน้ำเสียงสั่นเครือ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรด้วย เพราะเรื่องไร้สาระของเราอีกเลย เด็กควรจะมีพ่อมีแม่พร้อมหน้าไม่ใช่เหรอ ดวงตาชายหนุ่มแฝงรอยเศร้า เมื่อนาวินเอ่ยเรื่องลูก และมันทำให้เขาใจหาย แต่เมื่อไม่ได้รับคำอธิบายเพิ่มเติม เพราะธีเสพูดเรื่องอื่นแทน ฉันเลิกกับซาบีน่าแล้ว ตอนนี้ฉันเป็นอิสระไม่มีพันธะแล้วเข้าใจไหมวิน ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่รู้เรื่อง สักพักแล้วล่ะ ฉันถึงกลับมานี่ไง ไม่จริง คิดจะโกหกกันอีกแล้วสินะ นาวินถึงกับตะลึงกับสิ่งที่ได้รับรู้ เขาผุนผันลุกขึ้น จนธีต้องคว้าแขนไว้ นาวินสะบัดทันที แต่ไม่หลุดจากมือแข็งแรงที่คว้าแน่นไม่ยอมปล่อย ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย เมื่อไหร่จะเลิกงี่เง่าเอาแต่ใจตัวเองสักทีอะ ลืมแล้วเหรอว่าถึงยังไงเธอก็ได้ชื่อว่าเป็นเมียนาย แต่เราไม่เกี่ยวข้องกันอีกแล้ว จริงๆนะวิน ไหนล่ะ ใบหย่า เอามาให้ดูดิ นาวินตะคอกใส่ ธีถึงกับชะงัก จนชายหนุ่มยิ้มเยาะ ไม่มีใช่ไหมล่ะ งั้นก็อย่ามาพูดมักง่ายแบบนี้อีกเลย ถึงฉันจะเป็นลูกเมียน้อย แต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะเดินตามรอยแม่หรอกนะ เดี๋ยวสิวิน ฟังก่อน นาวินถอนหายใจหนักหน่วง ก่อนจะหันหลังเดินหนี แต่ร่างบอบบางกลับลอยเหวอขึ้นเหนือพื้น พร้อมอ้อมแขนแข็งแรงช้อนร่างเขาแนบแน่น นาวินผวาอีกรอบ กอดรอบคอชายหนุ่มเอาไว้ จนรู้สึกถึงลมหายใจผะแผ่ว ธีก้มลงมาเรื่อยๆ จนนาวินต้องตั้งสติ ฟาดฝ่ามือหนักหน่วงบนใบหน้าชายหนุ่มเต็มแรง ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้ได้ยินไหม นาวินร้องลั่น ปล่อยมืออีกข้างที่โอบคอ เป็นทุบตีหัวไหล่ชายหนุ่มรัวๆ แต่หาได้สร้างความเจ็บปวดให้ธีไม่ แล้วนาวินก็ต้องตกใจแทบช็อก เมื่อร่างสูงใหญ่ก้าวฉับๆพาเขาเข้ามาถึงในห้องนอน มันอันตรายและหมิ่นเหม่ต่อความปลอดภัยจนแทบร้องไห้ นาวินตัวสั่นงันงกราวลูกนก เมื่อธีวางร่างเขาลงบนเตียง แล้วพาตัวนั่งข้างๆ ออกไป นาวินผลักอกชายหนุ่ม แล้วกระเถิบถอยหนี สองมือกุมคอเสื้อหวาดระแวง ถ้าไม่ไปฉันจะเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันแค่อยากคุยกับนายดีๆ ให้โอกาสบ้างได้ไหม ไม่มีทาง อยากให้ตายก็เข้ามา นาวินพุ่งตัวลงข้างเตียงอีกฝั่ง สองมือสั่นเทากำมีดพกอันเล็กที่หยิบจากลิ้นชักโต๊ะหัวเตียง จ่อเข้าที่คอตัวเอง ธีได้แต่ยกมือห้าม ก่อนจะถอนใจยอมแพ้ โอเคโอเค อย่าทำแบบนี้เลย มันไม่คุ้มหรอก ทำไมจะไม่คุ้มล่ะ อย่าบังคับให้ฉันต้องแจ้งตำรวจว่านายคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายล่ะ ถ้าจะทำอะไรจริงๆ กว่าตำรวจจะมา นายกับฉันคงไปถึงวิมานชั้นไหนกันแล้วมั้ง ธีเสียงอ่อนลง ฉันไม่กวนละ เฝ้าฉันทั้งคืนวินคงเหนื่อยมากเลยฟุ้งซ่าน นอนเถอะฉันจะกลับแล้ว นาวินถึงกับงงนึกว่าหูฝาด นี่นาย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่ทำอะไรถ้าวินไม่เต็มใจ ธีลุกขึ้นยืนสีหน้าจริงจัง ก่อนจะหมุนตัวเดินมิดหน้าประตู ชายหนุ่มถึงกับพลูลมหายใจโล่งอก มองตามแผ่นหลังบึกบืนไปด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น น้ำตาปริ่ม แต่ก็รีบปาดออกอย่างรวดเร็วเมื่อเขาหันกลับมา สักวัน สักวันนะวิน ฉันจะทำให้นายยอมเป็นของฉันด้วยความเต็มใจ พูดจบธีก็หันหลังเดินออกไป ไม่มีวันซะหรอก นาวินนึกในใจ แล้วปาดน้ำตาจากมุมเตียง ตามออกมาดูด้วยกิริยากล้าๆกลัวๆ แล้วเขาก็ต้องสะดุ้ง เมื่อจู่ๆ ชายหนุ่มก็จู่โจมเข้ามาหน้าประตูอีกแล้วละล่ำละลักบอก พี่มีนมา ฮะ ธีพยักหน้า สีหน้าชายหนุ่มตระหนกจนนาวินตาค้าง กว่าจะรู้ตัวก็ได้ยินเสียงร้องเรียกจากด้านนอกแล้ว เขารีบดึงมือชายหนุ่มให้วิ่งหาที่หลบ เปิดตู้เสื้อผ้า ก้มหาที่ซ่อนใต้เตียง แต่สุดท้ายก็ได้ที่หลบในห้องน้ำ อยู่ในนี้ก่อนล่ะ ห้ามออกมาจนกว่าฉันจะเรียก นาวินกำชับเสียงสั่น หายใจหอบเหนื่อย ด้วยความตื่นตกใจ ธีพยักหน้าถอยไปยืนหลบอยู่หลังม่านพลาสติกด้านใน ที่เป็นส่วนกั้นสำหรับฝักบัว เสียงสะท้อนดังจากช่องพัดลมดูดอากาศ ที่ทะลุกับห้องครัวเล็กๆด้านนอก ทำให้เขาได้ยินเสียงสองพี่น้องคุยกัน แต่ยังต้องเงี่ยหูฟังเป็นพิเศษ ได้ยินพึกบอกว่าจะไปอังกฤษแต่เช้ามืด โทรมาปลุกพี่จนนอนไม่หลับเลย มีนรยาถามเรื่องข้องใจทันทีที่เห็นหน้า แล้วพี่พึกโทรหาพี่มีนทำไมเหรอ เขาบอกเป็นห่วงเรา ก็เลยแวะมาดูซะหน่อย โธ่ห่วงทำไมกัน พี่พึกไปเรื่องงานกับพ่อออกจะบ่อย ยังไงก็น่าจะกลับมาทันงานเปิดตัวโครงการพอดีนั่นแหละ นาวินเล่าไป สายตาสอดส่องประตูห้อง กลัวมินรยาจะเข้าไป แต่วันนี้พี่มีนมาแต่เช้ามืดเลยนะ ไปจ็อกกิ้งมาเหรอ แล้วไอ้ซุปเปอร์สตาร์ไปไหนล่ะ นาวินเบนความสนใจไปที่กร รีบไปหยิบชามบนชั้น เมื่อเห็นถุงโจ๊กหอมกรุ่นในถุง ในใจเขาพุ่งพล่าน ด้วยความเป็นห่วง เพราะท่าทางพี่สาวจะอยู่นาน นอนอยู่ พอดีพี่ผ่านร้านโจ๊กเจ้าอร่อยก็เลยซื้อมาฝากเรา เห็นเพิกบอกว่าเราไม่ค่อยสบาย เป็นมากกว่าตอนกลางวันหรือเปล่า ไหนดูสิ ตัวอุ่นๆนะเนี่ย โธ่ปวดหัวนิดหน่อยเองฮะ นาวินเสียงอ่อย แล้วเดินประกบพี่สาวที่สารวนกับการหาหยูกยาไปพลางบ่นไปพลาง เนี่ย แล้วแบบเนี้ยไม่ให้พึกมันห่วงเราได้ไงล่ะ พี่พึกกับเวอร์ไป ทำเหมือนผมเป็นเด็กๆ ไม่เคยอยู่คนเดียวไปได้ ก็เขาจะไม่อยู่หลายวันไง แล้ววันนี้ต้องเดินทางแต่เช้า มาดูเราก็ไม่ได้ เลยรบเร้าให้พี่มาดู บอกแต่ว่าช่วงนี้ให้เราระวังตัวดีๆด้วยนะ ทำไมอะฮะ นาวินชะงักถามกลับ มีนรยาพลูลมหายใจหนักหน่วง หันกลับมาพิงเคาน์เตอร์ แล้วจ้องหน้าราวกับคาดคั้นคำตอบเสียเต็มประดา นาวินหลบตา แต่คนเป็นพี่ยังคอยสังเกตตลอด ย่อมรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติเข้าแล้ว ที่จริงพึกมันไม่สบายใจ บอกให้พี่มานอนเป็นเพื่อนเราด้วยแหละ ทำไมอะฮะ นาวินชะงักมือที่กำลังเทโจ๊ก แล้วหันกลับมามองด้วยสายตามีคำถาม ทำไมถึงกับต้องให้มาอยู่เป็นเพื่อน ปกติไม่เห็นต้องมาเลย เขาคงเป็นห่วงละมั้ง ถึงได้ย้ำซะยังกับเราเป็นเด็กไม่ถึงสิบขวบงั้นแหละ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรน่ะ นาวินถึงกับตาค้างลุกพรวดไปขวางหน้า คนเป็นพี่ถึงกับชะงัก มองด้วยแววตาเคลือบแคลง แต่นาวินเสกบเกลื่อน ด้วยการดึงร่างอวบกว่ามานั่งรอที่โต๊ะ แล้วกุลีกุจอเทโจ๊กใส่ชามให้ ปะ กินโจ๊กดีกว่าพี่มีน เดี๋ยวหายร้อนหมด อืม นี่ก็หิวมากนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ต้องเอาไปส่งสวยในกรอีก ป่านนี้ยังนอนไม่ตื่นเลย มีรยาเสียงสูงด้วยความหมั่นไส้เพื่อนรักของน้อง เพราะต้องเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้นักแสดงคิวทองอย่างกรวี ทำให้มีนรยาวุ่นวายหนักแทบจะทุกวัน ในขณะที่ชื่อเสียงนักแสดงซีรีส์วายของกรวีโด่งดังขึ้นเรื่อยๆราวกับพลุแตก ยิ่งทำให้หล่อนยุ่งแสนยุ่ง และต้องปล่อยปละละเลยน้องชายคนเดียวไปบ้าง วันๆแทบไม่ได้กลับคอนโดมิเนียมที่อยู่ด้วยกัน แต่ครั้นรู้คร่าวๆจากพึกว่าทีมาวอแวร์น้อง หล่อนก็ยิ่งไม่สบายใจ กลัวน้องสาวจะมีปัญหากลับมาอีก งั้นพี่ต้องรีบกินแล้วแหละ เกิดไอ้กรณ์ตื่นมาไม่เห็น วีนแตกแน่เลย นาวินพูดไปหัวเราะไป ตักโจ๊กชิมกลบเกลื่อน และเรียกความสนใจจากมินรยาที่เงี่ยหูฟังเหมือนสงสัยอะไรบางอย่าง มีหนูในห้องเหรอ พี่ไปดูให้มะ พูดไม่ทันจบ คนเป็นพี่ก็ลุกเดินไปทางห้องนอน นาวินแทบสำลัก คว้าแขนไว้แทบไม่ทัน โธ่ไม่มีอะไรหรอกพี่ หูแว่วอ่ะ เอาเป็นว่าผมอิ่มแล้วไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปหากรด้วยกันดีกว่า ทำไมไม่ไปทำงานแล้วหรอ วันนี้ลาหนึ่งวันฮะไม่ค่อยสบาย แล้วจะไปหาไอ้กรมันไหวหรอ พี่ว่านอนพักที่ห้องดีกว่าไหม อย่าออกไปโดนเลยแดดลม ใกล้เริ่มโครงการแล้วด้วยนี่ อืม ก็ดีเหมือนกันนะพี่ นาวินตอบพลาง ผละเข้าห้องนอน ปิดล็อกกลอนแน่นหนา ก่อนจะเดินดุ่มไปทางห้องน้ำแล้วกระซิบ ออกมา พี่มีนยังไม่ไปเลยนะ ออกมาเหอะน่า ธีแง้มประตูห้องน้ำออก แล้วถอนใจ ไม่ทันตั้งตัว นาวินก็คว้าแขนเขาไปทางระเบียงเสียก่อน เล่นเอาคนโดนดึงถึงเกือบเหงื่อตก เมื่อมองลงไปเห็นพื้นถนนลิบๆ อย่าบอกนะว่าจะให้ลงไปทางระเบียง จะบ้าเหรอ ฉันแค่กลัวพี่มีนจะเข้าห้องน้ำก่อนกลับ นายแอบอยู่นี่ก่อนก็แล้วกัน ฉันไม่อยากให้พี่มีนรู้ว่านายอยู่นี่ เดี๋ยวมีเรื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวสิวิน ธีพูลมหายใจมองตามร่างบอบบางที่ไม่ยอมหยุดฟัง แล้วเดินหายเข้าห้องน้ำไป เขาจึงได้แต่ทรุดนั่งมุมผนังตึกริมระเบียง จ้องมองไปด้านนอกอย่างไร้จุดหมาย ในขณะที่มีนระยาหันซ้ายหันขวามองหาที่มาของเสียงสั่นที่โซฟา หล่อนได้ยินมันดังมาสักพักละแต่หาไม่เจอ พอเลิกสนใจมันก็ดังขึ้นอีกครั้งจนน่ารำคาญ ที่สุดแล้วจึงเหลือบไปเห็นแสงสว่างที่ลอดออกมาจากโซฟา จึงก้มหาจนเจอ มันคือโทรศัพท์ที่ภาพพักหน้าจอ เป็นรูปเด็กชายผิวขาวหน้าตาน่ารัก ยิ้มแฉ่งสู้กล้อง หล่อนไม่เคยเห็นว่าน้องใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ และดวงหน้าเด็กน้อยหน้าจอก็ช่างคุ้นตา จนเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว กดปุ่มสัญญาณรับจนได้ คุณอยู่ไหนคะที ทีเหรอ เสียงผู้หญิงนี่ มีนรยาขมวดคิ้ว แนบหูฟังโทรศัพท์อีกครั้ง แต่ไม่ได้ตอบกลับปลายสาย ใจเต้นตึกตักชะเง้อมองประตู กลัวน้องตัวดีจะออกมา แล้วจะพลาดเรื่องสำคัญ ฉันถามทำไมไม่ตอบคะ ตอนนี้คุณอยู่ไหน นี่เสียงเยซาบิน่าหรือเปล่าเนี่ย หล่อนย่อมจำได้ไม่พลาด เพราะซาบิน่าคือลูกสาวคนโตของพ่อที่เกิดกับภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนหล่อนกับน้องชาย เป็นลูกที่เกิดกับแม่ที่มาก่อนแต่ไม่ได้แต่งงานกันเป็นเรื่องเป็นราว หล่อนกับนาวินจึงกลายเป็นลูกเมียน้อยไปโดยปริยาย ทำให้ครอบครัวโดนทั้งคำดูถูกเหยียดหยามสารพัด และในที่สุดซาบรีน่าก็พรากคนรักของน้องไป ทำให้หล่อนเจ็บแค้นแทบบ้า ทำอะไรไม่ได้นอกจากสะสมความแค้นเคืองไว้ในใจ นี่คุณได้ยินไหม ทำไมต้องให้ฉันเหนื่อยใจอยู่เรื่อย หรือว่าต้องให้ฉันฟ้องพ่อคุณเรื่องเราดี หล่อนยังคงพร่ำน้ำคำแสดงอำนาจ จนมีนระยาได้แต่กัดฟัน หมั่นไส้ รังเกียจ และหล่อนก็เห็นทางที่จะทำให้ลูกสาวสุดที่รักของพ่อต้องกระอัก ถ้าอยากรู้ก็มาเมืองไทยดิ หล่อนเค้นเสียงต่อไป ทั้งที่ไม่ได้อยากเสวนา และมันก็ได้ผล เพราะปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะส่งเสียงแหวมาตามสาย นี่เธอเป็นใครอ่ะ นี่มันโทรศัพท์ทีไม่ใช่เหรอ ก็ใช่สิคะ ฉันถึงบอกไง ว่าถ้าอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ คุณก็มาดูด้วยตัวเองสิ แก ปลายสายตะคอกกลับ มีนรยายิ้มมุมปากรีบตอบ เมื่ออีกฝ่ายตกหลุมพรางเข้าให้ อยากรู้ก็มาตามดูเองดิ มีนรยากดตัดสายปุ๊บ ก็ปิดโทรศัพท์มือถือ โยนมันลงในซอกหนึ่งของโซฟาด้วยความสาสมใจ แต่พอนึกได้ ดวงตาคมเรียวก็เบิกกว้าง หันไปมองประตูห้องน้องสาว นึกสังหรณ์ใจตะหงิดตะหงิด ตกลงว่าสองคนนี้กลับมาเจอกันอย่างที่พึกกลัว และไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย หล่อนจะทำยังไงเพื่อหยุดยั้งถ่านไฟเก่าคู่นี้ไม่ให้กลับมาลุกโชนได้อีกครั้งกันนะ ถึงแม้จะอยากรู้เรื่องและซักไซ้น้องมากไปกว่านี้ แต่กรวีก็โทรมาตาม บอกว่ามีธุระต้องเข้าบริษัทด่วน ด้วยเรื่องข่าวฉาวตามเคย มีนรยาทั้งหนักใจและอ่อนอกอ่อนใจ แต่ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ พี่ไปละ นาวินพยักหน้าแทนคำตอบ มองตามพี่สาวหายวับเข้าไปในลิฟต์ แล้วจึงปิดประตูตรงไปที่ระเบียง ที่นั่งพิงผนังห้องชันเข่าก้มหน้าฟุบอยู่ พอได้ยินเสียงประตูเปิดก็ลุกพรวดขึ้น พี่มินไปแล้วหรอ ไปแล้ว นาวินตอบ กอดอกยืนพิงประตูมองชายหนุ่มที่ดูหมดสภาพจนน่าใจหาย นายก็กลับไปได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่ต้องพูดถ้ายังอยากจะเป็นเพื่อนฉันอยู่ นาวินเบี่ยงตัวแล้วเดินหันหลังกลับไปหน้าห้องเป็นเชิงไล่ไกลๆ อย่าให้ต้องเกลียดนายไปมากกว่านี้เลยได้ไหม ก็ได้ แล้วฉันจะมาใหม่ ไม่ต้องมา ฉันไม่ได้ใจอ่อน นาวินปฏิเสธแล้วเปิดประตูรอ ธีร์เดินคอตกออกมาหน้าห้อง มองหน้านาวินพลางส่งสายตาตัดพ้อ แต่นาวินมองราวกับไม่เห็น และไม่มีทีท่ากลัวเขาเหมือนแต่แรก งั้นค่อยเจอกันนะ จะดีมากถ้านายอย่ามาอีกเลย เชิญ นาวินเค้นเสียง แล้วผายมือไล่หน้าตาเฉย น้ำเสียงเด็ดขาดจนธีร์ขยาดได้แต่ถอนใจ เหลือบมองหน้าของคนเคยรักอีกครั้ง และก็เป็นเขาเองที่ต้องหลบสายตา ราวกับวัวสันหลังหวะ ก็ได้ เอาไว้มาใหม่ก็ได้ จริงอย่างที่คิด มีนรยาครุ่นคิดพลางหลบวูบเมื่อเห็นธีร์ก้าวออกมาจากลิฟต์ด้วยท่าทางอิดโรย หล่อนกำหมัดแน่น อยากจะเข้าไปเอาเรื่องชายหนุ่มที่กล้ามาหาน้องถึงห้อง จะมีอะไรเกิดขึ้นหากหล่อนมาช้ากว่านี้กัน หรือว่า ไม่จริงหรอกนะ คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง หล่อนสบถก่อนจะก้าวตามออกไป แล้วก็ต้องแปลกใจเมื่อธีร์ไม่ได้ขึ้นรถที่ลานจอด แต่กลับเดินข้ามสะพานเล็กๆ ไปยังตึกฝั่งตรงข้าม ซึ่งเป็นอีกเฟสหนึ่งของพัฒนาหิรัญคอนโด ที่คั่นกลางด้วยสวนสันทนาการ หล่อนถึงกับตะลึงเมื่ออดีตคนรักของน้องล้วงกระเป๋ากางเกงแล้วหยิบบัตรเสียบล็อกประตูอัตโนมัติก็เปิดออก มันบ่งบอกได้ว่าธีอยู่ที่นี่อยู่ใกล้นาวินแค่เอื้อม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆสินะ ธีดูสนิทสนมกับรอปภถึงกับหยุดยืนคุยอยู่นานสองนาน แต่อยู่มานานเท่าไหร่นี่สิ ที่หล่อนก็อยากถามให้รู้เรื่อง แต่ว่าคนที่ติดตามหายลับเข้าไปด้านในเสียแล้ว หล่อนตามไม่ทันจะทำไงดีเนี่ย เวรกรรมจริงๆนะไอ้ธี นี่ตั้งใจมาเหยียบจมูกพึกถึงที่เลยสิเนี่ย หล่อนเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน จะตามเข้าไปก็ไม่ได้เพราะไม่มีบัตรผ่าน ได้แต่มุ่งเป้าไปที่ประตู แล้วทำทีเมียงมอง จนรอปภเดินตรงมาหล่อนก็ได้โอกาส คุณคะ คุณ พอดีเพื่อนคนนั้น มีนรยาเสียงอ่อน เมื่อรอปภหนุ่มทำหน้างง หล่อนก็ทำเป็นชี้มือชี้ไม้เข้าไปด้านใน ผู้ชายคนเมื่อกี้อะค่ะ พอดีเราไปจ็อกกิ้งด้วยกันแล้วเขาทำกระเป๋าเงินตกไว้ ฉันเอามาคืนแต่เรียกไว้ไม่ทัน รบกวนเปิดให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันจะเอาไปคืนเขาที่ห้อง ฝากไว้ได้ครับ เดี๋ยวผมคืนให้เอง รอปภตอบแทบไม่คิด มองชายหนุ่มราวกับจะประติดประต่อเรื่องราวด้วยความสงสัย แต่ว่าฉันคิดว่าควรจะคืนเขาด้วยตัวเอง ถ้าเขารู้ว่าฝากคนอื่น เขาจะว่าเอาได้นะคะ เกิดของในกระเป๋าหายไปอ่ะ หล่อนแสร้งทำหน้าเศร้าแล้วกระพริบตาปริบๆ ธีคงโกรธแย่ ถ้าฉันไม่ใส่ใจของของเขา แล้วก็ให้ใครไม่รู้เก็บไว้แทนให้อ่ะ รอปภหนุ่มคิ้วขมวด นิ่งคิดสักพักก็ยื่นมือมาที่มีนรยา งั้นรบกวนขอบัตรประชาชนด้วยครับ ผมคงต้องแจ้งคุณธีว่าจะให้คุณขึ้นไปหรือเปล่า โหย ยุ่งยากขนาดนั้นเลยเหรอ ใครจะพกบัตรประชาชนมาจ็อกกิ้งกันล่ะคะ หล่อนแกล้งโอดครวญ ฉันก็อยู่คอนโดเดียวกัน แต่ตึกตรงข้ามนี้เอง ไม่เห็นต้องเข้มงวดอะไรมากนี่ ไม่ได้หรอกครับ มันเป็นระเบียบของเรา มีนรยาถอนหายใจ สีหน้าเครียดขึ้นมาฉับพลัน แต่หล่อนก็อยากคุยกับอดีตคนรักของน้อง เพื่อให้คลายระแวง พอคิดไม่ตกก็ได้แต่เดินไปเดินมา ครุ่นคิดไปพลาง แล้วก็ถึงกับสะดุ้ง หันกลับไปมองชายหนุ่ม ที่ยืนอยู่ด้านในฝั่งตรงข้ามกันพอดี พี่มีน ธีเอ่ยเรียกทันทีที่ก้าวออกมาเผชิญหน้า พี่ตามผมมาเหรอ เปล่า ฉันไม่ได้ตาม มีนรยารีบปฏิเสธ คือคุณผู้หญิงคนนี้เธอ ไม่ทันที่รอปภจะพูดต่อ ธีก็แทรกขึ้น ไม่เป็นไรครับ ผมรู้จักเธอ รอปภหนุ่มจึงผละออกไปยืนประจำตำแหน่งเดิม มีนรยาถึงกับพลูลมหายใจโล่งอก เดินตามออกไปติดๆ เท่าที่ประเมินด้วยสายตา นับจากสี่ปีที่ไม่ได้เจอกัน ธีดูสง่าผ่าเผย รูปร่างบึกบึนมากขึ้น ท่าทางคงความมั่นใจเต็มเปี่ยม จนหล่อนได้แต่ครุ่นคิด ไม่แปลกใจที่ชายหนุ่มรุ่นน้องจะเป็นที่หมายปองของสาวมากหน้าหลายตา และหล่อนก็รู้ว่าคนคนเดียวที่ได้ใจธีไปก็คือนาวิน แต่ความรักมีได้แค่สอง ไม่มีวันที่จะเป็นสาม นายธี หล่อนร้องเรียกเป็นผลให้ชายหนุ่มหยุดชะงักหันกลับมา และหล่อนก็ไม่รอให้เขาแก้ตัว ฉันนึกแล้วว่าไอ้วินแปลกๆ ก็เลยแอบดู นายต้องการอะไรถึงได้กลับมาวุ่นวายกับน้องฉันอีก ผมเลิกกับซาบีน่าแล้ว ธีตอบชัดถ้อยชัดคำ เลิกก็เลิกไปดิ แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่เนี่ย อย่าคิดนะว่ามาทำแบบนี้ แล้วน้องฉันจะเลิกกับพึกอ่ะ ไม่อย่างนั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน แล้วพี่จะทำอะไรได้ ธียิ้มน้อยๆอย่างเชิง ตราบใดที่วินยังไม่แต่งงาน ผมก็มีสิทธิ์ นายมันเห็นแก่ตัว ความรักก็ทำให้คนเราเห็นแก่ตัวทั้งนั้น พี่ก็รู้ หรือพี่ไม่คิด นี่นาย เราก็เหมือนกันแหละพี่มิน คำพูดของหนุ่มรุ่นน้องทำให้มีนรยาถึงกับสะอึก ครั้งหนึ่งหล่อนก็เคยเป็น และปฏิเสธไม่ได้เลยเมื่อคิดถึงความรู้สึกครั้งนั้น จริงอย่างที่ธีพูดทุกอย่าง คนเรามักจะเห็นแก่ตัวเพราะความรักไม่ใช่หรอ แต่มันต้องไม่ใช่แบบนี้ มีนรยาแย้ง น้องฉันไม่มีวันใจอ่อนกลับมาหานายหรอก ตัดใจซะเถอะธี ธีนั่งลงบนม้านั่งหินอ่อน แล้วชี้ขึ้นไปบนตึกให้มีนรยามอง อะไร ผมพักอยู่ห้องนั้นตรงข้ามกับห้องวิน อะไรนะ นี่นายแอบดูน้องฉันตลอดเวลาเลยเหรอ โรคจิตปะเนี่ย ตอนนี้ผมเข้าใกล้วินได้แค่นี้ แต่ผมจะไม่ยอมแพ้หรอกนะพี่มีน ธีลุกขึ้นประจันหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง ดวงตามุ่งมั่นคู่นั้นทำให้รู้สึกถึงความจริงจังอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันช่างแตกต่างจากหนุ่มน้อยสดใสร่าเริงคนเดิม เมื่อหลายปีก่อน จนแทบจะเป็นคนละคน แต่หล่อนจะไม่ยอมให้น้องสาวหลงทางอีกเป็นครั้งที่สองแน่ ฉันขอเตือนนาย อย่ามายุ่งเรื่องของสองคนนั่น นายมันไม่มีสิทธิ์แล้ว หล่อนเน้นทุกคำให้ชายหนุ่มฟังชัดยิ่งกว่าชัด แต่ธีกลับตอบมาเพียงแค่รอยยิ้มมุมปาก ราวกับจะเยาะว่าคำพูดของหล่อนตลกเสียเต็มประดา ทำไมจะไม่มี ชายหนุ่มเถียงทันควัน ประสานสายตาโดยไม่หลบ สิทธิ์ของผมคือรักวิน และผมจะเอาวินคืนมาจากพี่พึกให้ได้ ก็เรื่องของนาย ถือว่าฉันเตือนแล้ว เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจ พูดจบ หล่อนก็หมุนตัวเดินจากไป ไม่ใช่แค่เป็นห่วงนาวิน เพราะหล่อนเองก็ยังแคร์ความรู้สึกของพึกอยู่มาก ทั้งที่ผ่านมานานเป็นปี ความรู้สึกที่มีต่อคนรักของน้อง ยังไม่จางไปจากใจ หล่อนทั้งห่วง กังวล กลัวว่าธีจะทำให้พึกเสียใจ ลำพังตัวเองเจ็บแค่ไหนก็ทนได้ แต่กับคนคนนั้น ไม่อยากเห็นเขาเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่อยากเลยจริงๆ